สวัสดีค่ะท่านผู้ชมค่ะ เอฟ ซี ทุกท่านจ้า มื้อนี้ก็ไปไสบ่ได้ค่ะฝนตกฝนตกตั้งแต่เมื่อคืนนี่ ตั้งแต่คืนวานนี่นะคืนวานนี่กับเทปานฝนโอเพปาน ปานอันฟ้ารู้ว่า วันนี้ก็ไปไสบ่ได้ ฝนตกทั้งวันเลย เขาเจ้าเอาปลามาขาย เขาเจ้าอันฝนตกฟ้าฮ้องเขาเจ้าก็ได้ปลาด้วยค่ะ นี่ได้ปลาเลย วันนี้ก็ตกทั้งวันเลยตั้งแต่เมื่อคืนนี้ตกตั้งแต่ หกทุ่ม เดี๋ยวนี้ก็บ่ายโมงแล้วยังไม่หยุดเลยค่ะ ฝนปากกาว่าซั่นปากกามา มาปากกาแล้วก็เขียนตลอดไม่ยอมหยุดเลย เขียนตลอดมันจะเขียนไปทุกจังหวัดถูกบ่ฝน ฝนตกตลอด ไม่ได้ไปไหนเลย ตกทั้งวันทั้งคืนทั้งวันทั้งคืน ไปถ่ายควายก็ไม่ได้ถ่ายทุ่งนาก็ไม่ได้ฝนตกอีกสักวันสองวันฝนหยุดแล้วก็จะไปถ่าย ทุ่งนาให้ชมนะคะ เพราะว่ามีแต่น้ำนะคะทีนี้ก็จะมีปลาเยอะแล้วถ้าฝนตกน้ำท่วมทุ่ง ปลาก็เยอะแล้วก็จะไปถ่าย ถ่ายปลายกยอกันได้เยอะแยะค่ะ ยกยอ ช่วงนี้โควิดนะคะไปไหนไม่ได้ค่ะ ทีนี้ก็เลยเปลี่ยนแปลงเปลี่ยนไปค่ะ เปลี่ยนแปลงด้วยเปลี่ยนไปด้วย โควิด ช่วงโควิดวิกฤต ทำให้เราเปลี่ยนแปลงไปได้ถึงขนาดนี้เลยเหรอ <laughs> เปลี่ยนแปลง โควิด เป็นเหตุ <laughs> โควิดเป็นพิษ ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป <laughs> โควิดโควิด โควิดเป็นพิษ ทำให้ชีวิตเปลี่ยนแปลง ทำให้ชีวิตเปลี่ยนไป อันนี้ก็ต้มหอยต้มหอยจะตำใส่ ส้มตำนะคะ จะตำใส่ ใส่มะละกอค่ะ ใส่มะฮุงบ้านเฮานี่แหละค่ะ ใส่มะละกอนะคะ โอ้ รุนแรงรุนแรง เสียงฝน ฝนก็ตกตลอดนะคะฝนฝนตกตลอดเลยค่ะ ก็จะต้มหอย โอ้เดือดเดือด นี่ก็เดือดแล้ว แช่เย็นบ่
อ่า
ต้มหอย ใส่ส้มตำ ไข่จะสุกแล้วไข่ ไข่ ไข่เต็มท้อง
แม่นี่มันจะเกิดมันจะ
ช่วงนี้นะคะช่วงนี้นะปลาไข่ค่ะ
น้ำน้ำมันจะเกิดมือต่อไป
กำลังได้ที่เลย ต้มหอย ต้มหอยใส่ส้มตำนะคะ ให้เหลืองๆกรอบๆให้สีเหลืองๆกรอบๆ ทานกับส้มตำนะคะ กรอบบ่ กรอบบ่ กรอบอยู่บ่ กรอบอยู่บ่ฮะ
จังเนาะ
เอาจังหน่อย เอามันเป็นสีเหลืองๆ สีเหลืองๆฮะเอาขึ้นแล้วมันจะเป็นสี
เปิดไหนได้ไหนมาจัง
จ้ะ เอามันสีเหลืองๆสักหน่อย สุกไหม คงประมาณจะสุกแล้ว ประมาณนี้ ไข่มันก็สุกแล้ว เผ็ดบ่ เผ็ดจี๊ดจ๊าดเลยบ่ <laughs> จี๊ดจ๊าดเลย เอาจี๊ดจ๊าดเลยติ เอาเผ็ดๆเลยติ จี๊ดจ๊าดสะใจ ให้มันสะใจไปเลย สะใจไปเลย
แม่โทรศัพท์พ่อ
ใส่น้ำตาลแล้ว
กัดกัด
ถ้าเผ็ดเราก็เอาตำมะฮุ่งใส่อีกเส้นหุ่ง เส้นมะฮุ่งใส่อีกให้เผ็ด
โอ้ย อยากกินนะ
เอาไฟดับบ่ บ่ เปิดไฟอยู่
ชิมนะคะ
เอามาซิมเอายอยาเอามาซิม
โอยนี่แหละ
เอาซิมเอาซิม
ก็แต่นะ
เอาซิม เป็นไรเอาซิม ผ่านหรือยัง
ผ่านผ่านผ่าน
โอ้ผ่านผ่าน
บ่มีมะเขือเครือมะเขือเครือหน่วยนั่นเน่าครับ
ออยผ่านผ่านแล้ว มันก็คือมัน
อร่อยนะ
มันไปใส่บ่ได้นั่นฝนตกไปบ่ได้
อร่อย มากินได้
บางเอิกก็ห้อบ่ได้ไปเอา
ไอ้ผมมันก็มาทั่วนี้มากินครับ
ฝนตก ฝนตกก็ไม่ได้ไปไหนเลยอยู่บ้าน
ดูบ้านไก่ไทย
อืม
ป้ากาเป้า
อยู่บ้านปลอดภัย
บุ้งอยู่หน้าเด้อกินกับหอยนะ
อ้าวลืมมา
ต้มหอย
หอยอร่อยเลยหอย
อันนี้กินได้เหรอ
ไปเอาไป ยกออกไป
มาเลยค่ะ
นั่นคุณค่ะ
มันจะส่งนะ บริษัทเนี่ย
จัดการเลยค่ะ มาจัดการเลยค่ะ
อากาศอย่าเล่นน้ำอย่าเล่นน้ำ
มาจัดการแล้วค่ะน้องออกัสค่ะ
เล่นน้ำก็ถึง
มากินไข่ปลาเลยค่ะ มากินแล้วค่ะท่านผู้ชม มากินน้ำกันนะคะ ตำมะฮุง ใส่หอยค่ะ แล้วก็ทอดปลา
อ๋อ
จัดการแล้วยาย อืม
ยืดถึงหมดแล้ว
ยายจะตำหูยาย
เหิงอยู่
ทอดปลา ปลาจะแงง ปลาจะแงง
เรื่องอยู่ขัวบ่หอด
ปลาจะแงงอยู่ขอบ่หอด
ถ้าอยากกลับบ้านอ่ะ
ตู้เย็นแล้ว
นะกลับบ้านได้ไหมอ่ะ
แต่จีเบ็ดได้อยู่นะแต่ก่อนบุกบ่หอนปลาลายเนี่ยสองโมง
ปลาซีเบ็ดเด้
อืมซอยเอาซอยเอา ที่กระเดือนออกขนาด เฮ็ดใบใส่เบ็ด แต่มองถือแต่
ข้าวสวยสวยข้าว
จัก ไปใส่แล้วกล้วยค่ะ
ใช่
จัก
ข้าวเหนียวสวยมาก
อืม
ข้าวสวยสวยเลยไม่ข้าวอ่ะ
บอกให้โทรไปอัน
มีทอดปลา ส้มตำ
มานีนิวเร็ว
แล้วก็มารีนิวก่อนนะ
นีนิวเลย
มารีนิว เธอก็ถ่ายรีนิวเลยล่ะถ่ายเลย
นีนิวกับข้าวเลยอืม
ที่ตำมะฮุงทอดปลามกปลาเข็ง อันนี้มกปลาเข็งจ้ะ
อืม
มกปลาเข็งโอ้มันจะลงไปก่อนแล้ว คนไม่กินกล้องจะลงไปก่อนแล้ว คนมากินหน่อยสิคะคนน่ะ
ผมมาเป็นการ
ตัวเล็กน่ะตัวเล็กน่ะตัวเล็กน่ะมากินไงค่ะ มากินแล้วค่ะ
ยายอิ่มแล้วบ่
อืม
อิ่มแล้วแล้ว
แล้วตัวเล็กอิ่มไหมยัง
บ่อยากที่เฮ็ดกินซื่อๆเนี่ยมา
ฮะ ยายอิ่มแล้ว ยายน่ะที่เป็นอันอย่างน้อยได้มันมันเด็ดอันนี้กันมาออกาศนี่
มัน
<laughs> ไม่แล้ว
เด็ดมักกับแจ๊บเอง
นี่ค่ะ
คลิปนี้ก็ให้ชมแค่นี้นะคะ ติดตามคลิปต่อไปได้นะคะ
ที่ข้างก่อนไปได้
ขอบคุณ
มันบ่ค้านเพราะเอ็ด
ขอบคุณมากนะคะ
เอ็ดพักเอ็ดขั้นดังเที่ยว
ขอให้ทุกคนโชคดีนะคะ
เที่ยวมาตอน
ดูแลสุขภาพด้วยค่ะ
เอ็ดสะพานเอ็ดขัวอะไรจ้ะ
ขอให้ทุกคนปลอดภัยนะคะ โชคดีจงเป็นของทุกคนนะคะ
ขอโทษนะคะ
ขอบคุณมากค่ะ
ขอบคุณค่ะ
สวัสดีจ้า
สวัสดีจ้า